สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้จะมาตอบคำถาม มีคนเข้ามาถามอาจารย์เจี๊ยบนะฮะถามว่า เขาเนี่ยจะเรียน3กลุ่มภาษีปิดบัญชีแล้วก็เอ็กเพรส
ค่ะ
ก็คือคอร์สนักปราชญ์
ค่ะ
เขาถามว่า จะเรียนอะไรก่อนดีคือลงคอร์สนักปราชญ์ไว้
อือฮึ ค่ะ ก็ภาษี ปิดบัญชีแล้วก็อะไรนะคะอาจารย์
เอ็กเพรสไง
Express พื้นฐาน
อืม
คอร์สนี้อะไรแนะนำอย่างนี้เลยค่ะว่าเริ่มต้นในการ ลำดับการเรียนเนาะก็คือเรียนอันนี้ก่อนเลยภาษีค่ะอาจารย์
อืม อืมผมก็ตอบเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ภาษีอ่ะ
ภาษีก่อนเพราะเราจะได้มีความรู้พื้นฐานในการลงบัญชีเพราะว่าเอกสารแต่ละบิลก่อนที่จะนำไปบันทึกบัญชีนั่นน่ะมันประกอบด้วยภาษีด้วย
อ่า
นะคะไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์ว่าเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ไหมหรือไม่ได้นะ
อืม ครับ
ต้องตั้งผังบัญชียังไงหรือภาษีซื้อแบบไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้
อืม อืม
ต้องมีหักหน้าที่จ่ายหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องรอบรู้เรื่องภาษีก่อน
โอเค
คุณถึงจะไปบันทึกบัญชีได้ค่ะตัวที่2ต่อไปค่ะก็คือ
ครับ
Express พื้นฐานนะคะ
คือจบคอร์สภาษีแล้วแค่2วัน
ใช่
ก็ไปเอ็กเพรสพื้นฐานต่อ
ใช่ค่ะ Express พื้นฐานอีก2วันนะคะ
ไปเรียนเพื่ออะไรเอ็กเพรสพื้นฐานเนี่ย
การบันทึกบัญชีค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะเราก็จะมีการ set up นะคะโปรแกรม Express สอนให้คุณเนี่ยฝึก set up ว่าจะต้อง set up ยังไงนะคะแล้วก็สอนให้คุณคีย์บิลซื้อบิลขายค่าใช้จ่ายทำสต็อกแบบค่าใช้จ่ายที่สรรพากรไม่ยอมรับจะต้องตั้งผังบัญชียังไงผูกบัญชียังไง
ครับ อืม
ภาษีซื้อที่สรรพากรไม่ยอมรับเนี่ยจะต้องสร้างผังยังไงผูกบัญชียังไงนะคะคือหลายๆอย่างเลยที่ ผูกผังบัญชีและสอนให้คุณบันทึกบัญชีเนี่ยให้คุณได้นำข้อมูลตรงนี้ไปต่อยอดได้อีก
ครับ จบเอ็กเพรสละ
ค่ะหลังจากที่จบการบันทึกบัญชีด้วยโปรแกรม Express แล้วนะคะต่อไปค่ะไปปิดบัญชีได้เลย
อืม
แต่การปิดบัญชีนี้ต้องย้ำก่อนนะคะเน้นย้ำเลยนะว่าคุณจะต้องเชี่ยวชาญแล้วนะในการบันทึกบัญชีรู้ว่าอะไรจะต้องผูกผังยังไงบันทึกยังไง
ภาษียังไง
ทั้งหมดแล้วใช่ค่ะเพราะถ้าเกิดคุณเนี่ยยังไม่รู้ว่าภาษีมันจะต้องทำยังไงการบันทึกบัญชีจะต้องทำยังไงคุณก็จะปิดบัญชีไม่รู้เรื่องค่ะ
อืม
เพราะอย่างนั้นแนะนำว่าจะต้องไป2อย่างนั้นก่อน2 คอร์สนั้นเนาะ
ครับ ครับ
แล้วต่อไปค่อยไปเรียนการปิดบัญชีซึ่งการปิดบัญชีจะไม่ได้สอนให้คุณบันทึกบัญชีแล้วแต่สอน advance ขึ้นไปอีกก็คือการปรับปรุงบัญชีถ้าเกิดบันทึกบัญชีผิด
อืม
นะคะสอนการปรับปรุงรายการตอนสิ้นปีสอนการกรุ๊ปงบกรอกภงด5051 นะคะสอนคุณไล่เรียงว่าเวลานักบัญชีเขาจะปิดบัญชีกันเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้าง
อืม อืมโอเคจบ
ค่ะ